สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 175 นะคะ ข้อนี้เขาให้เด็กๆแสดงวิธีทำ เขาให้เด็กๆเขียนตั้งแต่ว่าอะไรเป็นตัวตั้งอะไรเป็นตัวมาคูณ มันจะไม่เหมือนหน้าเมื่อกี้นี้เนาะ หน้าเมื่อกี้เด็กๆแค่หาผลลัพธ์ แต่หน้านี้เด็กๆต้องแสดงวิธีทำเรามาดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าข้อที่ 1 114 คูณด้วย 6จำคอนเซปต์ไว้นะคะว่าตัวที่มากจะเป็นตัวตั้งก็คือตัวนี้ จะเป็นตัวตั้ง อยู่ข้างบนเลยค่ะ ตัวนี้ 6 จะเป็นตัวคูณเนาะ หนูก็เขียนมาเลย 114 คูณ เครื่องหมายคูณนะคะ 6 ในที่นี้อยู่หลักหน่วยก็ต้องเขียนให้ตรงกับ 4 ในหลักหน่วยโอเคไหมคะ แล้วก็ ขีดเส้นใต้ 2 1 เส้นก่อน แล้วทีนี้ แล้วก็ขีดอีก 2 เส้นจะเป็นเส้นคำตอบ ทีนี้เราทำเหมือนเดิม คูณจากหลักหน่วยค่ะเด็กๆ หนูดูนะ หลักหน่วยคูณกันก็คือ 6 คูณ 4 6 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ 6 คูณ 4 จะได้ 24ครูเขียนไว้ให้ข้างๆ แสดงว่าเด็กๆจะต้องใส่ตัวสุดท้ายก็คือเลขอะไรคะ เลข 4 ตัวที่เด็กๆทดข้างบนก็คือเลขอะไรคะ เลข 2 นั่นเอง ต่อไปหนูต้องคูณ กับ หลักหน่วยกับหลัก 10 หลักหน่วยกับหลัก 10 ก็คือ 6 คูณ 1 6 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะ 6 คูณ 1 ได้ 6 บวกกับตัวทด 2 ได้ 8คุณครูจะเริ่มไวแล้วนะ เพราะเด็กๆน่าจะคล่องแล้วเนาะ ต่อไปจะเป็น 6 ในหลักหน่วยคูณกับ 1 ในหลักร้อย ผลลัพธ์ก็จะตรงที่หลักร้อย 6 คูณ 1 ก็ได้ 6แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 684 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 4 คูณกับ 319 ถ้า 4 ขึ้นก่อนเด็กๆไม่ต้องตกใจเด็กๆก็ตั้งเหมือนเดิมก็คือเอาตัวที่มากเป็นตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ319 ตัวที่เด็กๆนำมาคูณนั้นก็คือ 4 นั่นเองใส่เครื่องหมายคูณค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น และ 2 เส้นตามลำดับนะคะ ต่อไปทำเหมือนเดิมเลยหลักการเดิม คูณหลักหน่วยกับหลักหน่วยก็คือ 9 คูณ 4 9 คูณ 4 จะได้เท่าไหร่ 9 คูณ 4 จะได้เท่ากับ 36 ใส่ตัวข้างหลังก็คือใส่ 6 ทดตัวข้างหน้าก็คือ ทด 3 ต่อไปคูณหลักหน่วยกับหลัก 10 4 คูณ 1 ได้ 4 บวกกับตัวทดอีก 3 เป็น 7 7 ที่ได้จะอยู่ในหลัก 10 ต่อไปหลักหน่วยกับหลักร้อย ก็คือ 4 คูณ 3 ได้ 12ใส่มาเลย แสดงว่าข้อนี้ หนูก็จะได้คำตอบว่าเท่าไหร่คะ 1,276 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 เนาะเดี๋ยวคุณครูจะซูมจะได้ใหญ่ๆ ข้อที่ 3 205 คูณ 9 เหมือนเดิม ตั้งเลย 205 เป็นตัวตั้งเครื่องหมายคูณแล้วก็ 9 ขีดเส้นเหมือนเดิมค่ะ ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เริ่มเลย เริ่มจากการคูณหลักหน่วยเหมือนเดิม 5 คูณ 9 ได้ 45 ใส่ตัวหลังค่ะ ก็คือใส่ 5 ต่อไปทด 4 ไว้บน 0 ในหลัก 10 ต่อไปเราจะคูณ หลักหน่วยกับหลัก 10 9 คูณ 0 ได้ 0 บวกกับตัวทด 4 เท่าไหร่คะ 0 บวก 4 ก็ได้ 4 นั่นแหละ ต่อไปเราจะคูณหลักหน่วยกับหลักร้อยก็คือ 9 คูณ 2 9 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 18 นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบ 1,845 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 5 คูณด้วย 551 เหมือนเดิมค่ะ เอา 551 เป็นตัวตั้ง มากกว่าอยู่ข้างบนเนาะ ใส่เครื่องหมายคูณค่ะ แล้วก็ตัวคูณก็คือ 5 ขีดเส้นเหมือนเดิมนะคะ คุณครูก็จะพูดทุกข้อเนาะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ทำงานให้เป็นระเบียบ ต่อไปเริ่มคูณหลักหน่วยค่ะ 5 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 ต่อไปหลักหน่วยกับหลัก 10 ก็คือ 5 คูณ 5 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่ 5 ตัวหลัง ทดตัวหน้าก็คือเลขอะไร เลข 2 ต่อไป 5 ในหลักหน่วยคูณกับ 5 ในหลักร้อย 5 คูณ 5 ก็ได้ 25 แต่ 25 มีตัวทดข้างบนคือ 2 ก็เลยเป็น 25 บวก 2 เป็น 27 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็เลยจะตอบ 2,755 ต่อไปข้อที่ 5 720 คูณ 6 ตั้งเหมือนเดิมเลย 720 เครื่องหมายคูณเลข 6 ขีดเส้นเหมือนเดิม อันนี้เลข7คุณครูนะคะ เริ่มคูณหลักหน่วยค่ะเด็กๆ 6คูณ0ได้อะไรคะ 6คูณ0ก็ได้0เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่า0คูณกับอะไรก็ได้0ต่อไป6คูณ2 6คูณ2เท่ากับ12ใส่ตัวหลังก็คือใส่2ทดตัวข้างหน้าก็คือทด1นั่นเองค่ะ ต่อไปหนูดู6คูณ7ได้เท่าไหร่คะ6คูณ7ได้เท่าไหร่6คูณ7ได้42ครูเขียนไว้ตรงนี้นะ42เราบวกกับตัวทดอีก1ก็เลยเป็น43นั่นเองค่ะ แสดงว่าข้อนี้เด็กๆจะได้คำตอบว่า 4,320 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 6 ข้อสุดท้าย เด็กๆก็จะได้ว่า781เป็นตัวตั้งคูณด้วย8เรามาเริ่มคูณหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ8คูณ1ได้อะไรคะ ข้อนี้จะเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง 1คูณกับอะไรก็จะได้ตัวนั้น เช่น1คูณ1ก็ได้1 1คูณ2ก็ได้2เนาะ ฉะนั้น1คูณ8ก็ได้8เขียนเลย ต่อไป หลักหน่วยกับหลัก10ค่ะเด็กๆ หลักหน่วยกับหลัก10ก็คือ8ในหลักหน่วยคูณกับ8ในหลัก10ข้อนี้สูตรคูณแม่8 8คูณ8ได้64ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะใส่ตัวข้างหลังก็คือ4แล้วเราก็จะทดด้วย6ต่อไป7คูณ8ได้เท่าไหร่7คูณ8ได้56บวกกับตัวทด6เป็นเท่าไหร่คะครูเขียนไว้ทดให้นะ56บวกกับ6เป็นเท่าไหร่เป็น62หนูก็เขียนมาเลย แสดงว่าข้อนี้จะตอบเท่าไหร่คะตอบ 6,248 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเฉลยหน้า175ค่ะ